สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FanggyOfficial นะคะ แล้วก็สวัสดีสุขสันต์ในวันสงกรานต์ด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้เรามาทำ Pick a Deck กัน สนุกสนุกอีกเช่นเคยนะคะ กับ channel ของฟาง วันนี้หัวข้อก็คือ สิ่งที่คุณกังวลจะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณกังวลอยู่จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้มีสามกองไพ่ให้เลือกนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่กองที่สอง และไพ่กองที่สามค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วคนที่เลือกไพ่ในแต่ละกองนั้น ความกังวลของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อความกังวลของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อันนี้ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ดูพลังงานของผู้ที่เข้ามาเลือก กองนี้ก่อน ว่าเป็นอย่างไรนะคะ The World Page of Wands ขออนุญาตนะคะ ลูนาลาพิน ว้าว เราได้ไพ่พิเศษออกมาด้วย Queen of Pentacles และฟังขอใบสุดท้ายนะคะ Ace of Ace of Cups Ace of Cups ค่ะ โอเค ขออนุญาตอ่านนะคะ พลังงานของคุณ คนที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ฟังมองว่ามันเป็นเรื่องของ มันดูบริบูรณ์ดีนะ ทุกอย่างเลย ไพ่เป็นไพ่ที่ดี แล้วก็เอ่อ มันมีความสมบูรณ์ คุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าเอ่อคุณได้เริ่ม คุณได้เริ่มทำงาน ได้เริ่มในทำในสิ่งที่คุณมี passion คุณอาจจะได้เริ่มทำโปรเจกต์ใดๆก็ตามที่ที่เป็นสิ่งใหม่ๆของคุณ ที่เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้เรียนรู้ ช่วงนี้คุณอาจจะได้เริ่มก้าวเข้าไปทำ เริ่มทำสิ่งใหม่ หรือว่าเริ่มก้าวเข้าไปทำสิ่งที่คุณมี passion ในตัวของคุณเองนะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึก happy มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เติมเต็มฉันได้ไพ่ลูนาลาพินขึ้นมามันเป็นไพ่ที่ในกองนี้มันจะมีไพ่สามใบเนาะที่เป็นไพ่ special ซึ่งอันนี้ออกมาหนึ่งในนั้นมันบ่งบอกว่า ทุกปัญหาของคุณมันมีทางออก สิ่งที่คุณกังวลใดๆเนี่ยไพ่แค่พลังงานเบื้องต้นตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะ บ่งบอกว่า สิ่งที่คุณคิดในท่ามกลางความมืดต่างๆมันยังมีแสงสว่างปัญหาใดๆที่คุณกำลังเผชิญเนี่ยมันอาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่ เอ่อ มีกินมีใช้มีเงินมีทองดูรู้สึก happy มากเลยในช่วงนี้นะคะพลังงานดูดีมาก fulfill มากเลยในส่วน Eight of Cups ออกมานิดนึงฟังอาจจะมองว่าคุณอาจจะกำลังถ้าถ้าดูจากพลังงานไพ่ทั้งสี่ใบแล้วบวกกับ Eight of Cups เนี่ยฟังมองว่าคุณอาจจะกำลัง move on ไปทำอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบดีขึ้นที่มันทำให้คุณ happy ขึ้นที่ที่ทำให้คุณเดินตาม passion ของคุณได้อะคุณละทิ้งสิ่งเก่าๆที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคอะแล้วคุณเดินหน้าต่ออะไรแบบเนี้ยอืมฟังว่าพลังงานโดยรวมของไพ่คุณโอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อซิว่าแล้วความกังวลของคุณน่ะ มันคืออะไร แล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ ความกังวลของคุณ จะเป็นอย่างไร เช่นเดิมนะคะ Seven of Pentacles Judgment The Tower Six of Swords และ Three of Cups ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะฟังมองว่าความกังวลของคุณเนี่ยคือคุณน่ะอยากจะทำให้คนทุกคนอยากจะทำให้ทุกคน happy หมดเลยอยากจะทำให้ทุกฝ่ายทุกส่วน happy ทุกคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณคุณอยากทำให้เขา happy มันทำให้คุณมีหลายอย่างมากที่คุณจะอยากจะทำอันนี้ฉันก็อยากจะทำให้เสร็จอันนี้ฉันก็อยากจะทำให้ดีอันนี้ฉันก็อยากจะทำให้ได้ อยากจะทำให้ให้มันโอเคร้อยแปดพันเก้าซึ่งบางทีเรามีอยู่สองมือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเนี่ยคือฉัน มีสามารถทำได้แค่ไม่กี่อย่างเพราะว่าจริงๆในหัวฉันมีโปรเจกต์อยู่เยอะมากเลยความกังวลของคุณแล้วคุณก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่างฟังรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าผิดหวังกับอะไรบางเรื่องเนาะอย่างฉับพลันทันใดมารู้สึกว่า เอ้ยมันไม่แฟร์เลยมันไม่เป็นธรรมกับฉันเลยมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลว่ามันจะมันจะ มันจะยุติธรรมกับฉันไหมมันจะโอเคกับฉันไหมฉันพยายามที่จะเอ่อทำให้มันสมดุลทำให้มันได้ผลลัพธ์ที่ดีและผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างที่ต้องการไหมหรือเอ่ออาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณได้รับการตัดสินมาสิ่งที่คุณได้รับการชี้แนะหรือ select หรือเลือกสรรมาให้คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เท่าไหร่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เอ่อ เบรกอะเหมือนรู้สึกว่าแตกสลายแตกแตกแตกหักปรักหักพังอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ยังกังวลอีกว่าไอ้เรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคไม่แฟร์เนี่ยคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ไหมคุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีไหมคุณจะสามารถที่จะจัดการกับมันได้ไหมนะเรื่องต่างๆเหล่านี้นี่คือข้อกังวลข้อ concern ของคุณไปหมดเลยคือในเรื่องของความยุ่งเหยิงวุ่นวายฟุ้งซ่านที่อยู่ในตัวของคุณเองในเรื่องของคุณความรู้สึกที่คุณว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่าจะได้สิ่งที่ดีกว่านี้หรือว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือว่าน่าจะน่าจะได้รับอะไรที่ผลตอบรับอะไรที่ดีกว่านี้แต่มันไม่ได้เป็นดังนั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังบ้าง แล้วก็กังวลในสิ่งนั้นแล้วยังคิดไปต่อว่าอ้าวแล้วเรื่องนี้สิ่งที่คุณได้รับมาความรู้สึกของคุณตอนนี้มันจะสามารถฟิกได้ไหมมันจะสามารถแก้ไขได้ไหม ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณคิดแบบนี้เพราะว่าตัวเราเองอะเราอยากจะให้คนอื่นเอ่อ happy หรือว่าโอเคกับสิ่งที่เราทำเราหวังว่าจะให้คนอื่นอะ โอเคกับสิ่งที่เราทำในทุกๆอย่างอันนี้คือความกังวลของคุณ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วไพ่ให้คำแนะนำยังไงบ้างความกังวลของคุณแบบนี้เนาะ ความกังวลของคุณแบบนี้ ไพ่จะให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ Ten of Swords Justice Nine of Cups โอเค ไพ่บอกว่าให้คุณมั่นใจในตัวเอง สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะผ่านพ้นไป Ten of Swords ขึ้นมาฟังมองว่ามันแย่จนคือถ้าความในความรู้สึกของคุณรู้สึกว่ามันแย่แล้วเนี่ยมันไม่แย่กว่านี้ละมันกำลังจะ กลับไปสู่สิ่งที่ดีกว่านี้ นำไปสู่สิ่งที่เป็นแสงสว่าง Justice กำลังจะมาความยุติธรรมอันแท้จริงกำลังจะเข้ามาสู่คุณอะไรที่คุณน้อยใจที่คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันจะ กลับมาสู่ร่องรอยกลับมาสู่ความยุติธรรมเพียงแต่มันใช้เวลานิดนึงเนาะลักษณะของ justice เนี่ยมันคือความความรอบคอบความไตร่ตรองเป็นอย่างดีการที่ทำอะไรไม่ฉาบฉวยเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อกังวลของคุณเนี่ย มันจะต้องใช้สิ่งนี้ด้วยข้อกังวลของคุณคุณจะได้รับการแก้ไขคุณจะได้รับความยุติธรรมในขณะเดียวกันข้อกังวลของคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความ รอบคอบในการจัดการการที่เราใช้ข้อมูลในการที่จะพิจารณาตัดสินใจเรื่องใดๆต่างๆที่สำคัญจงมั่นใจในตัวเองค่ะไพ่บอกว่าจงมั่นใจ คุณต้องมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามข้อกังวลของคุณในตอนนี้ทั้งหมด ศักยภาพของคุณคุณจัดการได้ เพียงแต่จงรอบคอบ คิดให้ดีให้ถี่ถ้วนไตร่ตรองให้ดี แล้วความกังวลของคุณจะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในวันสงกรานต์แล้วก็มีความแฮปปี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะไพ่กองที่สองในหัวข้อที่ว่าความกังวลของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่กองที่สองนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าผู้คนที่เลือกไพ่กองที่สองนี้มีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ คนที่เลือกไพ่กองที่สองพลังงานเป็นอย่างไร The High Priestess ค่ะ Eight of Cups ค่ะ Seven of Coins ค่ะ ใบที่สี่ Six of Coins ค่ะ และใบที่ห้านะคะ Strength ค่ะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนาะพลังงานในภาพรวมของคุณตอนนี้ฟังมองว่าคุณเนี่ยมีความลับที่อยากจะ move on อะไรบางอย่าง คุณมีสิ่งที่รอคอย สิ่งที่คุณหวังผลให้มันตอบสนองกลับมา ภาพรวมของคุณตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอย รอคอยความช่วยเหลือ คุณต้องการความเข้มแข็งอะไรบางอย่าง ฟังว่าตอนนี้คุณอยู่ในโหมดอ่อนไหวอะโหมด sensitive เออประมาณนั้น คุณอาจจะมีความรับรู้หรือว่าไปคุณมีมีเขาเรียกว่ามีเซนส์หรือมีอารมณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหว emotional ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ฟังมองว่าไพ่บ่งบอกในเชิงของหรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องปกปิดเป็นความลับ หรือคุณยังไม่สามารถบอกใครได้เนาะเอ่ออาจจะมีลักษณะของความเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยอยากจะพบปะสังสรรค์ เพราะตอนนี้เหมือนคุณเอ่อรู้สึกมีความอ่อนไหวในทุกเรื่องอะฟังมองว่าพลังงานของคุณตอนนี้อาจจะกำลังต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น อยากจะให้คนอื่นเข้ามาช่วยเยียวยา คุณอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้จังเลยอะแต่หลุดเองไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยอืมอยากให้คนอื่นมาช่วย คุณอยากจะเข้มแข็ง อยากจะจะมีพละกำลังที่จะแบบสามารถที่จะจัดการกับปัญหาหรือจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ ฟังมองว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นของเรื่องของปัญหาขึ้นมาเลยนะ แต่มันขึ้นเกี่ยวกับตัวตนของคุณเอง ด้วยลักษณะของคุณที่มีความลึกลับซับซ้อนอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้คุณมีความเอ่อ ทัชหรือว่ามีความมีเซนส์ไปจับในสิ่งต่างๆ และให้คุณรู้สึกเยอะมากเนาะเรื่องความรู้สึกเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเป็นเมนเลยตอนนี้ ซึ่งในช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกว่า เออเหมือนรอรอชะลอตัวต้องการที่จะ move ออกไปจากตรงนี้ อยากจะให้คนมาช่วยทำให้มันเอ่อให้มันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของพลังงานณปัจจุบันเนาะทีนี้เรามาดูว่าข้อกังวลของคุณล่ะ ข้อของคุณกังวลของคุณเป็นยังไง มาดูกันนะคะ Judgment ค่ะ ขึ้นมาอีกแล้วใบนี้ Five of Wands ค่ะ Queen of Cups ค่ะ Ace of Cups ค่ะ ใช่ Wheel of Fortune ค่ะ โอเค ทีนี้ข้อกังวลของคุณเป็นอย่างไร ฟังว่าคล้ายคลึงคุณรู้สึกในเรื่องของว่า เฮ้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้นน่ะ มันจะเป็นไปอย่างที่คุณได้ลงทุนลงแรง คุณได้พยายามไหม ความพยายามของคุณจะสัมฤทธิ์ผลไหม นี่คือสิ่งที่คุณกังวล ข้อขัดแย้งต่างๆเนาะ สิ่งที่คุณจะต้องแบบเผชิญในเรื่องของความขัดแย้ง หรือว่าการที่คุณจะต้องไปถกเถียงไป เอ่อ เขาเรียกว่าอภิปรายเหรอ ใช้คำว่าอะไรอะ มีต้องการไปโต้แย้งอะ ไม่ใช่โต้แย้งหรอก แต่คุณต้องถกอะ เรื่องที่คุณต้องถก เรื่องที่คุณต้องฟาดฟันกับคนอื่น ต้อง ต้องมีการ challenge กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่คุณกังวล หรือสิ่งที่คุณจะต้องหาทางออกนะ มันจะ มันจะสำเร็จไหม มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะโอเคไหม เป็นต้น ตัวคุณเองเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฟังรู้สึกว่ามันสัมพันธ์กันนะ คุณเองเนี่ยอาจจะกังวลในเรื่องของ เอ่อ ลักษณะที่ เอ้ย คุณจะต้องนิ่งกว่านี้ คุณอยากที่จะนิ่ง แล้วก็วิคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองได้ดีกว่านี้ คุณอยากจะมีความสุขกับทุกๆเรื่อง คุณอยากจะแฮปปี้กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอ่ะ คุณมีความกังวลในแง่นี้ กังวลในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้อื่น กังวลในเรื่องของการที่เราจะได้รับผลอย่างที่เราต้องการ อย่างที่เราได้คาดหวังเอาไว้ไหมเนาะ และที่สำคัญคือความสุขของคุณน่ะ มันคือมันคือสิ่งที่คุณจะต้องหา แล้วคุณอยากจะรู้ว่ามัน ฉันจะโอเคไหมวะกับเรื่องนี้ ฉันแฮปปี้ไหมกับเรื่องที่ ที่ ที่ฉันกำลังทำอยู่เนาะ ความเปลี่ยนแปลง ข้อกังวลของคุณก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมีเรื่องแห่งความเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม ที่ทำให้คุณกังวล ความเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความขัดแย้ง คุณเลยมีความกังวล ความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะโอเคกับสิ่งที่คุณทำไหม มันจะคุ้มค่าไหม ความเปลี่ยนแปลงที่ให้คุณนำไปสู่ว่า เฮ้ย คุณจะต้องทำตัวให้แฮปปี้กับมัน คุณจะต้องแฮปปี้กับมัน คุณจะต้องได้รับความ ความ เอ่อ ความสุขจากสิ่งที่คุณทำอยู่ไหม นี่คือ นี่คือข้อกังวลของคุณเหมือนกัน ฟังว่ามันขึ้นมาด้วยความที่ ที่ ภาพรวมไพ่มันไม่ได้ดูร้ายแรงนะแต่ฟังแค่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ emotion เพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นมาไพ่ถ้วยขึ้นมานะมีความเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกซึ่งสัมพันธ์กับพลังงานของคุณในตอนนี้ว่ามันมัน focusing ไปที่เรื่องของเอ่อ ความอ่อนไหว อารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นฟังมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งในเชิงอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองอะที่ทำเป็นความกังวลของคุณว่าเฮ้ยแล้วมันจะโอเคไหมมันจะดีขึ้นไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะเอาล่ะแล้วมาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณบ้างเนาะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะว่าข้อกังวลนี้ข้อกังวลของคุณเนี่ยไพ่จะแนะนำอะไรบ้าง Two of Wands ค่ะ Queen of Swords ค่ะ ใบสุดท้าย The Sun ค่ะ โอ้พี่ไพ่บอกมาว่ามันโอเคนะคุณรอนิดนึง ความกังวลของคุณเนี่ยมันคุณรอนิดนึงนะความชัดเจนจะเกิดขึ้น ความชัดเจนความแน่วแน่หรือเอ่อ ความแข็งแกร่งในของคุณมันจะกลับมามันจะเกิดขึ้นมันจะนำไปสู่ทำให้คุณไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยพี่ไพ่บอกว่ามันจะต้องดีขึ้นความกังวลของคุณไม่ต้องกังวลเลยเนาะอาจจะแนะนำว่าคุณอาจจะต้องรอ คุณจะต้องอดทนรอนิดนึงมีความอดทนรอนิดนึงหรือไม่คุณอาจจะต้องขวนขวายทางออกอีกช่องทางนึงในช่องทางต่างๆคือหมายความว่า คุณคิดว่าโอเคข้อกังวลของคุณนี้วิธีการแก้คือข้อที่หนึ่งนี้คุณอาจจะต้องมีข้อที่สองข้อที่สามในการที่จะมาลองเป็นสแปร์ว่าเออความกังวลนี้มันอาจจะหายไปด้วยวิธีการอื่นที่ไม่ใช่วิธีการเดียวที่คุณคิดก็ได้นะอันที่สองคือคุณจะต้องมีความเข้มแข็งความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันไม่ชัดเจนสิ่งที่คุณไม่แน่ใจหรือว่าสิ่งที่มันขัดแย้งใดๆเนี่ยมันจะเกิดความชัดเจนขึ้นจากความ ความเรียกอะไรไม่ลังเลจากความเขาเรียกว่า ความไม่ลังเลของเราเองคือความชัดเจนชัดแจ้งเราจะรู้ขึ้นมาเองว่าเนี่ยแหละ อันนี้แหละ ไม่มีการขยับโลเลใดๆอีกแล้วมันจะเป็นสิ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสุขและความแฮปปี้มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูถ้าว่าความกังวลของคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะไม่ได้มีอะไรที่มันร้ายแรงหรือมีอะไรที่มันเป็นเอ่อเป็นอุปสรรคมันเป็นเพียงแค่ความกังวลที่ที่เราคิดขึ้นมาเนาะประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเช่นเดียวกันขอให้คุณมีความสุขในวันสงกรานต์สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของฟังในวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะในหัวข้อวันนี้นะคะความของความกังวลของคุณเป็นอย่างไรความกังวลของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่กองที่สามนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้เช่นเดิมค่ะเช็คพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนี้ดูก่อน Ten of Wands ค่ะ Ace of Wands ค่ะ Ten of Cups ค่ะ The Devil ค่ะ Page of Swords ค่ะ โอเค พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนาะ ช่วงนี้ไพ่ ไม้เท้าขึ้นสองใบนะคะ ทำงานหนักจัง ช่วงนี้พลังงานของคุณคือทำงานหนัก ได้โปรเจกต์ใหม่ โอ้ ทำไมคนที่มาดู คลิปของฟังเนาะ ล้วนแต่ผู้เป็นผู้ทำงานหนักจริงๆ <laughs> อันนี้ทำงานหนัก แล้วก็ได้โปรเจกต์ใหม่ ได้รับโปรเจกต์ ได้รับการหยิบยื่นหรือว่าอาจจะได้รับหยิบยื่นโปรเจกต์หรือว่าการงานอะไรให้คุณได้เริ่มทำเนาะ แต่โดยลักษณะไพ่เนี่ย Ten of Cups ขึ้นมาฟังก็มองว่าคุณยังแฮปปี้ดีอยู่นะ สภาพโดยรวมคุณมีความสุขดีอยู่ เอ่อ เพียงแต่ว่า มันมีงานช่วงนี้มันมีงานที่คุณจะต้องแบบทำให้เสร็จที่คุณจะต้องจัดการค่อนข้างเยอะ แล้วคุณจะต้องจัดการเองเพียงคนเดียวทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยและในขณะเดียวกันก็มีงานใหม่ที่จะต้องรอให้คุณทำคือมันเลยเรื่องเป็นเรื่องของการทำงานที่หนักหน่วงเนาะแต่ในเรื่องความสุขภาพจิตในเรื่องจิตใจความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคุณยังแฮปปี้ดีอยู่สภาพแวดล้อมของคุณยังโอเคอะไรประมาณนี้ยังมีความสุขดีอยู่นะคะตัว Devil ขึ้นมาฟังก็มองว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อ คุณอาจจะมี passion ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือคุณอาจจะกำลัง ผูกมัดที่คุณทำงานหนักอาจจะกำลัง จะมีเรื่องของการทำสัญญิงสัญญาเนาะคุณอาจจะทำสัญญิงสัญญาในการที่จะสร้างครอบครัวคุณมีแผนคุณอาจจะมีการทำสัญญากับ แบงก์หรืออะไรทำกู้ยื่นกู้หรือทำอะไรที่มันเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ผูกมัดยิ่งใหญ่ผูกมัดแต่ว่าเพื่อความสุขของคุณในอนาคตเพื่อครอบครัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืมหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยที่คุณทำอย่างหนักหน่วงอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของความหมกมุ่นหรือ passion ของคุณก็เป็นได้นะหรือว่างานที่คุณทำเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหฉันอยากทำอ่ะมันเป็นเรื่องที่ฉันแบบ อยากทำต่อให้ทำงานหนักฉันก็ทำได้เพราะว่าฉันหลงใหลในงานตัวนี้ชอบงานตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกหรือมีพลังงานในเชิงนั้น ก็จะเป็นสองเวฟังก็มองในแง่ที่ว่า มีการทำสัญญาใดๆเพื่อที่จะ ก่อร่างสร้างครอบครัวหรือทำให้เป็นปึกแผ่นอะไรประมาณนี้นะคะในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่า ใจร้อนเนาะกำลังมีความรู้สึกอยากจะทำให้สำเร็จโดยเร็วอะอยากจะทำให้มันแบบเสร็จสักทีเอ่อมีความมุมานะและมุ่งมั่นมากที่จะทำในสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นช่วงของพลังงานแห่งความมุ่งมั่นทำงานหนักแต่ก็มีความสุขดีอ่ะประมาณนี้ดีกว่า โอเคมาดูว่า แล้วข้อกังวลของคุณล่ะ ข้อกังวลของคุณเป็นอย่างไร นะคะข้อกังวลของคุณ เป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ Knight of Swords Four of Swords Two of Coins Seven of Cups และ Justice ค่ะ คุณอาจจะมีความกังวล ในเรื่องของ คุณอยากจะ มันอาจจะไม่ทันใจคุณอะฟังว่าความกังวลมันเป็นเรื่องของความชะลอตัวหรือความช้าอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณอะคุณอยากจะคุณอยากจะคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้อง balance ฟังว่า Two of Coins อาจจะมีเรื่องทางการเงินหรือมีเรื่องอื่นๆในแง่อื่นในชีวิตที่คุณจะต้อง balance มันให้สมดุลแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้คุณอาจจะ balance มันไม่ได้เพราะมันยุ่งเหยิงมากมันมีความรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่คุณต้องจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสถียรหรือความสมดุลของมันเลยยังไม่เกิดคุณก็เลยรู้สึกมีความกังวลละพอมันไม่สมดุลแล้วมันมีสายหลายอย่างที่ต้องจัดการเพื่อให้เกิด ความสมดุลหรือความเหมาะสมนั้นเนี่ยคุณก็เลยใจร้อนนะตอนนี้ฟังรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องของความแบบไม่ได้ทันใจอ่ะด้วยความลักษณะในออสอร์ดคุณอาจจะมีความ รู้สึกว่ามัน เอ่อ อยากจะเร่งรีบทำให้เสร็จอยากจะทำให้เสร็จไวๆอะไรประมาณนี้มีความมีความดุดันไม่เกรงใจใครมีความใจร้อนอยู่แต่ว่าเหตุการณ์จริงมันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นมันเลยทำให้คุณมีความกังวลว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงผลมันจะโอเคไหมในขณะที่ฉันก็อยากจะให้มันโอเคเร็วๆอ่ะอืมนะตอนนี้มันมีหลายอย่างที่คุณต้องจัดการนะมีคุณต้องคิดต้องทำนะ Seven of Seven of Cups ขึ้นมาฟังก็มองว่าหลายสิ่งที่คุณจะต้องมา manage แล้วต้องทำให้มัน balance แล้วมันอาจจะยังไม่ balance ตอนนี้เนาะ คุณจำเป็นที่จะต้อง คิดเยอะ คุณทำอะไรคุณจำเป็นที่จะต้องเอ่อไตร่ตรองให้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยฟังว่ามันขึ้นในส่วนของ justice ก็น่าจะเป็นเรื่องของเอกสาร คดีความอันอาจจะไม่ใช่คดีความขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมันอาจจะหมายถึงรวมถึง การที่คุณไปขอทำเอกสารหรือว่าขอทำอนุมัติอะไรใดๆอะไรแบบนี้ด้วยเนาะนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกังวลอยู่ว่าเอ้ยมันจะได้รับอนุมัติรวดเร็วไหมหรือมันจะได้รับอนุมัติหรือเปล่ามันจะ มันจะเอ่อมันจะสำเร็จไหมอะอย่างที่คุณได้ได้ request ขอไป ฟังว่าใบ justice ฟังก็มองว่ามันเป็นเรื่องของทางการเนาะเอกสารใดๆ หรือการขอการลงนามหรือการขอการอนุมัติใดๆ ที่มันค่อนข้างแบบเป็นทางการอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะแล้วมันก็ทำให้คุณกังวล ประมาณนี้ ทีนี้มาดูซิแล้วไพ่เนี่ยจะแนะนำยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เป็นข้อกังวลของคุณแล้วพี่ไพ่จะแนะนำยังไงล่ะ ในเมื่อข้อกังวลเป็นแบบนี้ค่ะ The Tower ค่ะ Two of Cups ค่ะ และสุดท้าย Knight of Pentacles ค่ะ ฟังก็มองว่ามันไม่ได้มี ความ ไม่ต้องตกใจฟังว่า The Tower ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ มีคนที่รักและเอ็นดู หรือว่าคู่ของคุณ partner ของคุณเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วย เหลือคุณให้คุณผ่านพ้นวิกฤตเนาะซึ่งมันอาจจะไม่คาดฝันก็ได้ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมาช่วยคุณเนาะ แล้วมันก็จะทำให้คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางการเงิน หรือมั่นคงทางจิตใจมากขึ้น ไพ่อาจจะแนะนำว่าให้คุณอาจจะต้องนิ่งด้วย คุณไม่ควรที่จะ ตื่นเต้นหรือว่ามีความแบบ ตีตนไปก่อนไข้อะไรใดๆทั้งสิ้น อยากให้คุณนิ่งๆ มีความ สุขุมนุ่มลึกเอาไว้เนาะมั่นคงเอาไว้ทำอะไรเนี่ยคุณต้องไตร่ตรองแบบ อย่างหนักหน่วง มากๆเนาะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเพราะคนนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่รักและเอ็นดูคุณหรือ support คุณ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างที่คุณไปขอ หรือที่คุณไปอธิษฐานไว้เนี่ย จะ ช่วยให้ความกังวลของคุณปัดเป่าผ่อนคลายไปอย่างรวดเร็วฟังว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเร็วนี้นะไม่ต้องกลัวสิ่งที่ สิ่งที่เป็นข้อกังวลมันจะดีขึ้น โดยที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยก็ได้นะคะอันนี้ ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยแล้วก็ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมคลิปของฟางสวัสดีค่ะ